สวัสดีครับผมณัฐพงศ์เกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้เราอยู่ในเขตพื้นที่ ปากช่องนะครับใกล้ๆเขาใหญ่ของเราเลยเรามาพบกับเกษตรกรมีประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ 4T แล้วก็ BioBack นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของนะครับสวนแห่งนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ผมนายดำรงศักดิ์มณีคามอยู่เขตหมูสีนะครับ ทำแก้วมังกรแปลงนี้600 หลักครับ
ครับโอเคพี่ดำรง
ครับใช่ครับ
พี่ดำรง แก้วมังกร600หลัก
ครับ
ตอนนี้ อยู่ในช่วงของการบำรุง
กำลังสะสมอาหารเพื่อจะออกดอก
แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ 4T กับ BioBack ของเราเข้าไป
ใช่ครับ
ตอนนั้นเห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องเชื้อรา
ก็ไม่มีพวกเน่าเฟะมีบ้างที่เรามาใช้ตัวนี้เข้าแล้วมันก็ดีขึ้นมาคือเรา
ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ปลอดภัยจากสารเคมี
ครับ
แล้วก็ เราก็ไม่ต้องมาระแวงกับเรื่องยา แล้วแผลที่หาที่เป็นมันก็ดีขึ้นมา
เดี๋ยวไปชี้เราดูหน่อยนะครับว่าอาการของโรคเชื้อรานะครับเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ อาการที่เกิดจากแผลเน่าก็คือแบบนี้ ครับนี่คือเน่าแต่ถ้าที่แผลหายแล้วคือที่แห้งนี่คือแผลหายจากที่ว่าเราใช้ยาตัวนี้แล้วนี่คือแผลที่หายแล้วครับ
คือพี่ฉีดไบโอแบ็กไป
ครับ
กี่ครั้ง
3 ครั้งแล้ว
3 ครั้งนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นโรคเชื้อราแอนแทรกนะครับนะฮะเป็นเชื้อราทำลายนะครับโดยแบบนี้โดยตรงเดี๋ยวซูมภาพมาใกล้ๆครับจะได้เห็น
ครับ ก็เชื้อรา
นะฮะ ก็หลังจากฉีดไปพี่สังเกตได้ยังไงว่ามันดีขึ้น
สังเกตก็คือจากที่แผลที่เน่าเฟะที่เป็นแผลเน่าๆเละๆมันก็จะหายมากลายเป็นแผลแห้ง ครับอันนี้คือแห้งหมายถึงว่าโรคตัวนี้อยู่แล้ว ครับเพราะใช้ยาตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราสังเกตได้จากการใช้
ครับใช่ครับ
โอเคนะครับแล้วก็โดยรวมต้นความสมบูรณ์เป็นไงครับ
ก็สมบูรณ์ดีครับกิ่งก้านยาวกิ่งก้านสาขายาวดี
ครับ
อวบเขียวดีเท่าที่ใช้มาเราดูจาก
ครับ
ในแปลงที่เราใช้อยู่ก็คือต่างกับจากเมื่อปีที่ผ่านมา
อ๋อครับ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าสิ่งที่สำคัญเลยตอนใช้เนี่ย พวกละอองอะไรเงี้ยไม่ทำร้ายเรา
ก็ไม่เป็นไรก็ฉีดเมื่อเช้าทั้งลมแรงๆก็ฟุ้งใส่หน้าใส่ตาเราเราก็ใส่แว่นโพกผ้าธรรมดาเราก็ปลอดภัยคือสูดมาก็ไม่มีกลิ่นยา
น่า
มันดีตรงนี้ ที่เราใช้
ได้ในส่วนความปลอดภัยด้วยแล้วก็เห็นผล
ปลอดภัยมากปลอดภัยมากครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสูตร สูตรการใช้ ผสมระหว่าง 4T กับ BioBac
ใช่ครับ
ใช้ร่วมกันเลย
ร่วมกัน
โอ้สุดยอดมากๆนะครับเดี๋ยว
ครับ
ประมาณเดือนหน้าน่าจะเริ่มออกดอก
ประมาณมีนา
มีนา
กลางๆมีนากลางๆมีนาจะออกดอก
ก็คือเดือนนี้เดือนกุมภา
พอเราได้ ฉีดยาฮอร์โมนฉีดสะสมอาหารไว้แล้ว
ครับ
คิดว่าอีกประมาณครึ่งเดือนน่าประมาณวันที่20น่าจะเริ่มออก
โอเคย
ครับ
อดเยี่ยม
ครับ
นะครับ